เมืองทิพย์การละครไม่ค่อยภูมิใจนำเสนอละครสองทุ่ม ตอน อีตุ๊ดห่มจีวรส้มตบแม่ทัพลิง ก็เลยโดนแม่ทัพลิงตบกลับดับอนาถ สามเณรลิ้นไก่สั้นมั่นหน้าโหนก แม่ทัพลิงกำหมัดชกยกขึ้นเขียง สับสับสับเละละเอียดคนมองเมียง ตบกันลั่นต่างทุ่มเถียงไม่เอียงอาย แม่ทัพลิงด่าว่ามึงมันเป็นตุ๊ด มาบวชเณรชั่วสุดๆรับไม่ได้ เสือกร้องให้อ้างอกหักรักมาลาย ลงติ๊กต็อกทำไปได้ไม่อายคน อีเณรชั่วบอกหยุดมั่วลิงกระจอก ปู่กูป่วยกูขอบอกกูไม่สน คนก็แห่เข้าไปดูต่างไม่ทน เณรตัวนี้ยายมาบ่นรักผู้ชาย แม่ทัพลิงตามไปรบตบอีสัตว์ ทวิตเตอร์นอนกำหนัดทั้งเช้าสาย โชว์ท่อนล่างอีนางฟ้าไร้ยางอาย ไม่แปลงเพศโชว์มาได้ร้ายจริงๆ เป็นกระเทยทำบายศรีทำพานพุ่ม มาบวชเรียนชอบหนุ่มๆแรดกว่าหญิง ไม่ยอมเก็บงำอารมณ์ว่าควีนคิง มาบวชเณรยังเป็นปลิงสิงพระธรรม ปากก็แดงแก้มชมพูนมก็รัด นั่งไขว่ห้างนะอีสัตว์เณรอวดหำ คนอวดผีต้องเชิญมึงไปรับกรรม ให้พี่ริวตบจนคว่ำกลางรายการ อายไม่อายเจ้าอาวาสมึงอยู่ไหน ช่วยอบรมพระวินัยอีสันขวาน ไม่ว่าเลยหากอยากแรดอยากเป็นมาร แต่ไปทำอยู่ที่บ้านใช่วัดวา อยากกินตับแดกตัวผู้หรือตัวเมีย มึงทำเลยคนจะเชียร์บอกเข้าท่า หากว่ามึงไม่ได้บวชถือศีลา หากว่ามึงเกิดเป็นหมาตามสบาย เขาตำหนิให้มึงหยุดอีตุ๊ดส้ม อัญญาติโยมมาขย่มเขาไม่ไหว หากไม่เตือนทำกันหมดประเทศไทย จะมีพระเหลือที่ไหนให้ญาติโยม ติ๊กต็อกมึงคนรุมถึงอึ้งไหมวะ สึกออกมาห่างไกลพระใจร่มร่ม อุบาทมากเณรอกหักรักโง่งม กูโดดเตะไม่ชื่นชมถมน้ำลาย กลอนตอนนี้แต่งในวันเข้าพรรษา เณรมีผัวเรื่องมายาอีฉิบหาย ใครกราบลงใครใส่บาตรนอกจากควาย ศรีสุวรรณไปอยู่ไหนไม่ออกมา ที่สมปองและไพวันหรือแพรรี่ มาอย่างเร็วมาด่วนจีวิ่งสับขา แต่พอข่าวเณรแต๋วแตกจอมแหกตา ไอ้นักร้องเสือกไม่มาเสือกไม่มี ส่วนหมอปลาก็ล่าถอยน้อยใจนัก ทั้งล่าผีบุกตำหนักพระใจผี โดนสกัดห้ามบุกวัดผิดวิธี เป็นไงละนาทีนี้สมใจปอง พวกทนายที่ห้ามไว้อยู่ไหนแล้ว ว่ายังไงเรื่องเณรแต๋วเณรจองหอง เถียงกลับอีกว่าห้ามด่าหรือห้ามมอง เผลอๆแม่งอาจฟ้องร้องประชาชน กลับไปทำงานบายศรีอีส้นตึก ใส่จีวรเสือกมาคึกออกมาด้น ว่าอมควายอมทุกอย่างสัตว์หรือคนทวิตเตอร์สัปดนขนกระจาย กูล้างตาแทบไม่ทันฝันร้ายแน่ แม่ทัพลิงเอามาแชร์ทะลวงค่าย โอ้ยเณรผีลิ้นไก่สั้นหน้าไม่อาย จบข่าวก่อนยาอยู่ไหนจะล้างตา จบตอนอีตุ๊ดห่มจีวรส้มตบแม่ทัพลิงก็เลยโดนแม่ทัพลิงตบกลับดับอนาถ
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี